จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า พี่น้องหลังจากที่เฮาคัดแยกเขาเสร็จแล้วเนาะหนูจะพาทีมงานเลี้ยงอีหลานเด้อค่ะ ที่เห็นด้านหลังแม่ค่ะพี่สวยเด้อจ้าเพิ่นมาซอยบ้านเขาค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่สวย
สวัสดีค่ะ
ขอเขาน้ำ
พี่พอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคจะพากันมาวานเขาเด้อค่ะพี่น้องไป้าพี่สวยเอา เดินตามก้นกันไปเลยค่ะพี่น้องพื้นที่ด้านหลังเด้อค่ะพี่น้อง พื้นที่13ไร่นะคะเป็นนาของนุชโก้พาเที่ยวชมสวนนะคะทุกคนเห็นบ่พี่น้อง มื้อนี้อากาศดีดีจ้า บ่มีแดดนะคะพี่น้องแต่ว่าคอยลุ้นอยู่ค่ะว่าฝนจะมาบ่มื้อนี้ค่ะพี่น้อง นี่ พื้นที่13ไร่ค่ะวันนี้เราจะมาหว่านข้าวกันนะคะ เอาอ้อยออกแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ย แต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลูกอ้อยด้วยค่ะนี่พี่นุชลงคลิปให้เมืองแม่ค่ะ ถึงฤดูการทำนาก็เลยต้อง มาเฮ็ดนาก่อนจ้ะพี่น้อง ทำนาก่อนค่อยๆปรับเป็นสวนเกษตรไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ กะเริ่มต้นจากการ ปลูกข้าวก่อนเนาะปลูกข้าวไว้กินก่อน นี่ค่ะผู้หนึ่งผู้ซื้อมาแบกเขาไอโก้ พูนค่ะไอโก้จ้า
สวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้ว
โอเค คนฝ่าไปแบกเขาจ้าพี่น้อง เดี๋ยวจะบ่ท่านผู้วานเขาจ้า รับชมแล้วก็ฝากกดติดตามนุชโก้พาเที่ยวชมสวนในเด้อพี่น้อง กดเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ยังไม่ถึง1,000 ซับค่ะทุกคนคลิปนี้ยังไม่ถึง1,000 ซับนะคะ กำลังเดินทางไปซอยเพิ่น นี่ค่ะซอยทีมงานเลี้ยงอีลานค่ะ ลูกไส้ก็อยากมาซอยค่ะพี่น้อง ลูกไส้นุชโกะ น้องพอด
น่ะ น่ะโก้ เป็นมุมกล้องนั่นไปข้างหลังซุ่ม
ซูมคุณยายสวยบ่ อยากให้ดูน้องพอสทำงานก่อนเนาะ ฝึกลูกไส้พี่น้อง ให้เพิ่นเรียนพิเศษหลายกะ ย่านเพิ่นเบื่อเนาะเรียนพิเศษอยู่เฮียนแม่ค่ะเรียนออนไลน์ เลยต้องพาลูกชาย มาช่วยงานก่อนค่ะ
มดเขาเอาไปติดตาม
เหลี่ยมตาแท้นอนี่
ไปความ
อันน้องพอดลองชักชวนทุกคน FC ของน้องพอดสิ
มาเด้อครับมาซอยกันว่านเขาน้ำกันเด้อ นี่
น้องพอดเพิ่นจะว่าผ่าน
ครับกับ
น้องพอดเพิ่นจะพาวานเข่าเด้อจ้านี่
เป็นข้าวเหนียวซีพีด้วยครับ นี่ก็เป็นว่านข้าวเหนียวซีพีด้วยครับคอหกผสมกับข้าวเหนียวเขียวงูครับ
ข้าวเหนียวซีพีมันอีหยังผสมกันแน่ก็ลูกให้ข้อมูลอัน FC น้องพอดกันนะ
เขากอหกผสมกับข้าวเหนียวเขียวงูครับ
ข้าวเหนียวยังเกาะ
ข้าวเหนียวกอคอหก ผสมกับข้าวเหนียวเขียวงูครับ
โอ้ก็กลายเป็นข้าวเหนียวซีพีใช่ไหมข้อมูลนี้น้องพอดมาจากไหน
ข้าวเหนียวซีพีครับ
YouTube บ่ลูก น้องพอดคือรู้แม่ไม่รู้นะเนี่ย <laughs> โอเคค่ะพี่น้องเมืองหนองพอดเพิ่นวานเขาเด้อพี่น้องที่นี่
ไป มาเลย
มาจ้าพี่น้องมาซอยกันวานเขาเด้อจ้า วัดตาที่นี่เด้อนุชกับอันน้องพอดเด้อค่ะคนนี้จ้ะลูกชายของนุชเองค่ะ จะพากันวานเขาเลยเด้อจ้าพี่น้องป้าจ้าไปวานเขาน้ำกันเด้อ
มาวานน้ำกันเด้อครับพี่น้อง
มาค่ะมาค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง กลับมาเมืองไอโกวานเขาเนาะจ้ะเนาะ
มาเด้อ15 วันเขาครับ โอ้
ดินลมค่ะพี่น้อง
ดินเหนียวดินเหนียว
โอ้ดินเหนียวตัวนี้มุมนี่ ฝนตกจ้าเมื่อคืนนี่ ย่างออกนายโก้กันจ้าจะได้เห็นหน้า
ฝนตก
ท่านผู้ว่านเขา
รถไถก็วางมื้อนี้ครับ
ย่างตามก้นเลี้ยวไปเห็นหน้าพระเอกของเฮาจ้า
รถไถก็วานมื้อนี้ก็ได้จำใจได้ว่านครับ เฮ็ดใส่เวียกรถไถ
ขี้ตมด้วยโก้น่ะ ตัดคูกันแทนาก่อน
ลมลมลม
ลัดโพนก่อนจ้ะพี่น้อง ยางออกก่อน เราต้องเดินออกก่อนพระเอกนะคะเราถึงจะเห็นหน้าพระเอกของเราจ้ะ จะไปบ้านทางไหนเนี่ย
ว่านไปนี่ละว่านสอม
ก็ยางเร็วแท้
สนงานน้ำเพิ่น
ไอโก้แล้วสอมสนงานค่ะ
สนงาน บางครั้งเขาว่านแต่กลางๆหลายข้างขอบๆเขาเจ้าก็บ่ว่าน เขามันเหลือ
นางเอกกับสตกกันแท้นะได้พี่น้องที่นี่ค่ะตะเมืองกล้องไหล
เขาปั้นแล้วนี่นะ รถไถก็เศร้าเมย โทรศัพท์
นี่จ้า นี่คือ ไถปั่นเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม เหลืออีกฝั่งหนึ่งค่ะฝั่งนี้จะเป็น4 ไร่เนาะ ฝั่งทางนี้จะเป็นพันเขาอีกพันหนึ่งนะคะพี่น้อง เดี๋ยวหนูจะพาท่านผู้ชมเด้อค่ะ
สูตรลับเขาเจ้าว่านยังไงนะ
พาท่านผู้ชมมาเมืองอันเซียนวานเขาเด้อจ้านี่ นี่จ้าให้เพิ่นมาซอยจ้า มาดูเคล็ดลับ ในการหว่านข้าวเด้อจ้า รับจ้างทั่วอาณาจักรเด้อค่ะนี่ สีเขียวก็คือเสื้อสีเขียวคือพี่สวยจ้ะ แม่ของน้องเอกค่ะพี่น้องโอ้น้องเอกเตรียมแล้วค่ะ เตรียมที่จะมา ปั่นข้าวเนาะ นี่จ้ะแม่ของน้องเอกส่วนคนที่ใส่เสื้อสีกรมก็จะเป็นพี่บานจ้ะ น้องสาวของยายสวยจ้ะสองพี่น้องนี่เซียนเด้อค่ะพี่น้องนี่เซียนวันเขาได้อนี่พี่น้อง รับจ้างทั่วอาณาจักรได้อจ้ะนี่ เพิ่นหว่านข้าวได้งามงามพี่น้อง เวลาข้าวป่งได้พอดีพอดีจ้ะ เวลาข้าวงอกนะ น้องพอดมาหาแม่ลูก เริ่มปั่นแล้วค่ะพี่น้อง สมัยเด็กน้อยบริเวณตรงนี้น่ะ พ่อนุชกับแม่นุชเพิ่นพาดำเอาเด้อค่ะพี่น้องนี่ เนี่ย เอาใส่ควายไถจ้ะ ควายไถนาเด้อค่ะ นุชยังทันเด้อค่ะพี่น้อง สมัยนุชส่ำน้องพอดนี่แหมค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องนี่ นุชยังได้ย่างลัดท่งลัดท่าเด้อค่ะ เพื่อที่จะมาอันหลกกล้า หลกกล้าแล้วก็ดำนาเด้อพี่น้อง ม่วนม่วนพี่น้อง สมัยนั้นอีพ่อลาวพาเฮ็ดเวียกจ้ะ หลกกล้าทวนๆ เลยเด้อค่ะ ตอนอยู่ ป.4 เริ่มดำนาเป็นแล้วพี่น้อง แล้วก็เอาอันมัดกล้ามายายไว้นำท่งนาแม่ค่ะ
แม่นี่บ่
แต่ว่ามาสมัยนี้เนาะ มันก็ตามยุคจ้ะพี่น้อง ตามยุคตามสมัย สมัยตะกี้มันก็หาเงินยากเนาะ รถไถก็บ่ค่อยมี พากันใช้ควายอันไถนาเอาแม่จ้ะ มายุคของพวกนุชเฮ็ดนากะ ตามยุคตามสมัยใช้รถไถเอาจ้ะ รถไถปั่นเลยค่ะพี่น้อง ใช้รถไถปั่นเอา หว่านแล้วก็ปั่นทีนี้ บาดเกี่ยวก็ใช้รถเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย สมัยซุมื้อนี้ใช้เงินค่ะ บรรยากาศก็เป็นใจแฮงพี่น้อง มันบ่ฮ้อนค่ะมื้อนี้ ฝนก็บ่ตกพร้อมค่ะ ผู้ใดมีรถไถก็มีทางเอาเงินแล้วพี่น้อง ช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนา คิวเพิ่นบ่ค่อยว่างเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นต้องบันทึกไว้เด้อค่ะว่ามื้อนี้ต้องไปไถนาท่งใดแน่ มื้อนี้ตกคิวอันของนุชโก้จ้า ใครอยู่บรรยากาศเป็นใจพี่น้อง ฝนบ่ตกพี่น้อง ฝนตกไปแล้วเมื่อคืนค่ะ นี่ก็หว่านไปเรียบร้อยเด้อค่ะนี่ พี่น้องเห็นเม็ดข้าวบ่จ้า หว่านแล้ว ข้าวเหนียว CP เด้อค่ะนี่ เปลี่ยนพันธุ์ข้าวจ้าพี่น้อง ปีนี้เรามาเปลี่ยนพันธุ์ข้าวค่ะ มารับชมพระเอกของเราจ้ะ ลูกชายนุชจ้ะพี่น้องเนี่ย พาเฮ็ดกิจกรรมทุกอย่างค่ะ เฮ็ดตามภาษาเด็กน้อยเนาะพี่น้องเพิ่นอยากซอยค่ะเราก็ไม่ห้ามทุกกิจกรรม เป็นการปลูกฝังของเขาค่ะ อย่างน้อยครั้งหนึ่งเขาเคยได้ทำเนาะ เคยได้สัมผัส โอเค หมดแล้วไปเอามาใหม่ลูก พอโกวานมันจะหลงสนกันนะ จะหลง เพิ่นกะว่านตามภาษาเด็กน้อยแล้วพี่น้องสรุปแล้วก็ได้ เขาอยากเฮ็ดไงเขาเฮ็ดไปจ้ะ
เลือกวัน
นี่ยายบานออก YouTube เด้อจ้านี่ออกทีวีแล้วจ้านี่ แม่ของน้องบนจ้าลูกเพิ่นก็เฮ็ดงานธนาคารเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องไม่ธรรมดาได้นี่ มื้อนี้เพิ่นอยากมาเปิดหูเปิดตาจ้ะพี่น้อง ให้พ่อใหญ่เอาหลานเพิ่นว่า ลูกหลานเพิ่นก็ส่งเงินเดือนให้ใช้ประจำเด้อจ้า แต่เราก็อยากเฮ็ดเวียกคือว่าเนาะ อีพ่ออีแม่พาเฮ็ดเวียกพี่น้องอยู่ซื่อบ่ได้ดอกจ้าพี่น้อง เอาตะหลานหลายกะเซ็งเนาะยาย มาหาสูบอากาศธรรมชาติ
เปิดหูเปิดตา
เปิดหูเปิดตาให้พ่อใหญ่เอาหลานให้ ค่ะ สมัยเด็กน้อยเว้าอีกก่อนพี่น้องบ่แล้วง่ายเด้อเฮ็ดนาทงนี่ ว่าแม่นเป็นเดือนหมดเด้อค่ะพี่น้อง เลิกเรียนมากะ พากันย่างลัดธงค่ะพี่ชายกับน้องสาว พี่ชาย3คนน้องสาว1คนก็คือนุชค่ะ ย่างตามก้นกันมาพี่น้อง ตามก้นกันนั่นเลิกเรียนเนาะ พากันตามก้นกันมาเฮ็ดนาซอยพ่อซอยแม่จ้ะพี่น้อง ไหนว่าที่ไหน อาจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามนุชโก้แล้วก็รับชมคลิปที่นุชทำขึ้นมาตลอดนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนสวัสดีจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคน